สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้อยู่กับผมจักรินรถมือสองนะครับ วันนี้มี Toyota Altis ปี สิบสาม นะครับ มานำเสนอนะครับ รถคันนี้ตั้งราคาที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่ะมาชมรายละเอียดรถคันนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับผม ตัวนี้เคยเป็นรถรับจ้างนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนประเภทเป็นรถบ้านส่วนบุคคลแล้วนะครับผม ก็ทำสีให้ทั้งคัน มีชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตหน้าสปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพันหกรุ่นตัว G นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ผมภาษีเต็มนะครับ เป็นระบบวิสี่ล้อครับถุงลมนิรภัยคู่นะครับผม อ่า ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องชมนะครับ เบาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าหากพี่น้องสนใจก็นะครับ มีบริการขับส่งนะครับผม ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนเรายินดีส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ครับ อาติสสองพันสิบสามนะครับผม กระจกทุกบานขึ้นลงปกตินะครับผม ไฟฟ้าปกติกุญแจรีโมทสำรองให้สองลูก เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ ตัวนี้เป็นใช้อ่า เป็นเลดเป็นระบบแรงดันน้ำมันนะครับผมเพื่อที่จะมาเลี้ยงวาล์วนะครับ อ่ารถคันนี้เคยติดตั้งแก๊สถอดแล้วครับ ตอนนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับผม รถขับขี่ปกติช่วงล่างแน่นแอร์เย็นนะครับคันนี้นะครับ รถพร้อมขับทางไกลได้เลยนะครับ เก็บงานให้เยอะมากครับคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับ ผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับอ่าราคารถนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับผม กระจกไฟฟ้าทุกบานใช้งานปกตินะครับผม ระบบดิสี่ล้อถุงลมนิรภัยคู่ กุญแจสำรองให้สองลูกนะครับ รถใช้งานรถยาวๆได้เลยนะครับผม อ่า สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกนะครับ ติดให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ห้องเครื่องสวยตัวนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ รถขับทางไกลได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเช็คให้เยอะนะครับคันนี้นะครับ <coughs> นะครับ ขอบคุณสำหรับลูกค้านะครับ ผมที่ติดต่อมานะครับ ผมและก็โทรมาเยอะมากนะครับ เราก็ยังขายอยู่นะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Altis ปี สองพันสิบสาม ครับ จะมีตำหนิเล็กน้อยตรงนี้นะครับ ผมนะ สติกเกอร์อะไรก็อยู่ครบนะครับผม นะครับ ตัวนี้ ฝากด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่มีรถใช้นะครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์พันหกนะครับ รุ่นตัว G นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก G ครับ เครื่องยนต์พันหกนะครับผมใช้น้ำมันนะครับ อย่างเดียวนะครับ อ่า สามารถวิดีโอคอลดูรถตัวจริงได้นะครับ สนใจก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ดูรถที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ